สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Peter Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ เข้าสู่เดือนใหม่นะครับ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มีข่าวลือจากสื่อสเปนครับ บอกว่าเชลซีมั่นใจว่าพวกเขาเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวดาวิดอาราบาไปร่วมทัพนะฮะ รวมไปถึงมีความเห็นของกูโรที่ชื่นชมเมสันเมาท์แต่วิจารณ์แทมมี่เอบราแฮมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังกัน ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนละกันนะครับ ยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออก สนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage ก็ได้ เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ เจ้าของเดียวกันเลยนะครับ ก็คือสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองสรรพคุณตามนี้ สั่งซื้อทางเบอร์โทรศัพท์ ส่วน Facebook Fanpage ทักไปบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของ Peter Boat นะครับ แล้วก็ฝากแฟนเชลซีไปติดตามผลงานของผมกับ Official ด้วยนะครับ ตอนที่ สี่ วิเคราะห์ความเทพ เอ็นโกโลกองเต้ ไปดูกันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดคนดูเยอะ เขาจะได้ต่อสัญญากับผมยาวๆนะครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นใจให้กับเชลซีอยู่เหมือนกันนะครับ เลสเตอร์ซิตี้เจอกับฟูลแลมนะครับ ก่อนเริ่มเกม โอ้โห คนมั่นใจว่ายังไงเลสเตอร์ก็น่าจะไม่พลาด น่าจะชนะได้แบบง่ายๆด้วย แต่ท้ายที่สุดครับ กลายเป็นโดนฟูลแลมบุกมาชนะ สองต่อหนึ่ง นะครับ ฟูลแลมเนี่ยได้ประตูจากลุคแมน แล้วก็จุดโทษของกาบาเยโรนะครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์เนี่ยมายิงตีไข่แตกจากฮาวิบาร์นส์ช่วงท้ายเกมเลยนะครับ ทำให้เลสเตอร์แพ้คาบ้านไปแบบเหลือเชื่ออยู่เหมือนกันนะครับตารางคะแนนหลังจากที่เลสเตอร์แพ้ทำให้เชลซียังอยู่อันดับ สาม ต่อไปนะครับ แบบ confirm อย่างเป็นทางการว่ายังไงยังไงก็จะไม่โดนใครแซงนะครับ เพราะถึงแม้แมนยูไนเต็ดจะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด ถ้าแข่งเท่ากันและชนะจะเป็น สิบเก้า เท่าเชลซี แต่ประตูได้เสียเชลซีตอนนี้บวก โอ้โห บวกกระจุยครับ บวก สิบสอง ส่วนแมนยูบวกศูนย์นะครับ ยังไงก็ไม่ทัน เพราะฉะนั้นการันตี confirm แน่ๆครับว่าเชลซีตอนนี้เป็นอันดับ สาม แบบจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้พลาดท่าแพ้ไป เท่ากับเลสเตอร์แพ้มา สอง นัดติดแล้วนะครับ เชลซีตอนนี้อยู่อันดับ สาม ตามหลังสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่ สอง แต้ม นัดหน้าเนี่ยเดี๋ยวสเปอร์จะเจอกับอาร์เซนอลด้วยนะครับ ไปดูว่าอาร์เซนอลจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ จากผลฟุตบอลนะครับ ไปดูกันที่เรื่องของข่าวซื้อขายนักเตะกันหน่อยดีกว่านะครับ เรื่องของดาวิดอาลาบา นักเตะสารพัดประโยชน์ของบาเยิร์นมิวนิกครับ เป็นรายงานที่ผมพาดหัววันนี้ว่าลือนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดข่าวไหนผมไม่มั่นใจว่ามันน่าเชื่อถือจริงจังมากๆ ผมก็จะใส่คำว่าลือเพื่อ safe แล้วก็ช่วยกรองแฟนเชลซีไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ข่าวนี้มาจากอาร์สื่อของสเปน ซึ่ง เป็นสื่อฝั่งของมาดริดเป็นสื่อ tier สองของมาดริด tier หนึ่งของมาดริดคือมาก้านะครับรองลงมาก็คืออาร์สนี่แหละนะครับแต่ว่าอาร์สเล่นข่าว gossip ค่อนข้างบ่อยเขาเล่าถึงสถานการณ์ของดาวิดอาราบานะครับบอกว่าตอนนี้โคตรเนื้อหอมครับเพราะว่าสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกกำลังจะหมดลงรอย้ายฟรีได้ในซัมเมอร์ หน้านะครับซึ่งอาร์สบอกว่าปีนี่ซาฮาวีนะครับตัวแทนของเขายื่นข้อเสนอไปให้กับหลายทีมทั่วยุโรปเลยไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์กแมงยูเวนตุสซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนสามทีมนี้จะเป็นทีมเต็งแต่อย่างไรก็ตามอาร์สบอกว่าจุดเปลี่ยนคืออะไรจุดเปลี่ยนคือเชลซีเข้ามาร่วมล่าตัวด้วยครับเชลซีตั้งใจจะคุยกับปีนี่ซาฮาวีเอเย่นของอาราบ้าในเดือนมกราคมนะครับเพื่อโน้มน้าวว่าเฮ้ยกรุงลอนดอนเนี่ยจะเป็นเป้าหมายปลายทางที่ดีที่สุดของดาวิดอาราบ้าและปีนี่ซาฮาวีก็มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับเชลซีสนิทกับโรมันอับราโมวิชด้วย ส่วนตัวนักเตะเองก็พร้อมจะคุยกับตัวแทนฝั่งเชลซีเช่นกันแถมเชลซีนะครับจะยื่นสัญญาสุดล้ำค่าให้นักเตะด้วยจนถึงขั้นที่ว่าสัญญาที่จะยื่นให้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาที่ทำให้พวกเขามั่นใจว่าพวกเขาจะเป็นทีมเต็งในการทำให้อาราบ้ายอมย้ายมาอยู่กับเชลซี นอกจากนี้นะครับอาร์สบอกว่าแฟรงค์ แลมพาร์ดสนับสนุนดีลนี้แบบสุดๆจะเอามาเล่นแบบสารพัดประโยชน์เลยครับในเกมรับเซนเตอร์ได้แบ็กซ้ายได้แต่หลักๆอาจจะมองเป็นเซนเตอร์นะครับเอามาช่วยเหลือติอาโกซิลวานะครับก็ฟังหูไว้หูสำหรับข่าวนี้ซึ่งถ้าเกิดให้สรุปนะครับผมก็จะสรุปให้ว่า ถามว่าเชลซีสนใจดาวิดอาราบ้าจริงไหมจริงอันนี้สนใจจริงๆเพราะก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่วันผมเพิ่งรายงานไปว่าคริสเตียนฟอลของ Sport Bill รายงานเองว่าเชลซีสนใจจริงๆแต่ถามว่าเชลซีเป็นทีมเต็งจริงหรือเปล่าเชลซีมั่นใจหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นทีมเต็งอันนี้ต้องกรองครับมีโอกาสยังเป็นข่าวลืออยู่เพราะฉะนั้นสรุปให้ตามนี้สนจริงแต่เป็นเต็งจริงไหมติดตามกันต่อไปเกี่ยวกับอาราบ้าซึ่งทิศทางของต่างประเทศส่วนใหญ่ค่อนข้างเชียร์กันเยอะนะครับว่าเชลซีควรจะต้องไปเอามาเพราะว่าเซ็นฟรีอายุ ยี่สิบแปด ฝีเท้าระดับ World Class แล้วก็เล่นในหลายตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซ้ายมิดฟิลด์ cover ได้ครบทุกจุดเลยนะครับ จากเรื่องของอาราบ้านะครับไปดูกันที่ความเห็นกูรูกันหน่อยดีกว่าก่อนจะไปดูแทมมี่กับเมสันเมาท์เนี่ยเอาอลันเชเรอร์ก่อนครับอลันเชเรอร์เขาออกมาตัดเกรดแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับเกี่ยวกับผลงานที่คุมมาซีซั่นกว่าๆ เชเรอร์บอกว่าแลมพาร์ดอาจจะยังเป็นกุนซือหน้าใหม่ไฟแรงที่กำลังเรียนรู้อยู่แต่ผลงานที่ออกมาจนถึงตอนนี้ผมคิดว่าแลมพาร์ดทำได้น่าประทับใจคือถ้าดูจากความสำเร็จสมัยเป็นนักเตะและมาสู่กุนซือเขาสร้างความสัมพันธ์กับแฟนบอลตัวเองได้ดีมากในฐานะตำนานกับเสี่ยหมีความสัมพันธ์ก็ดีมากเช่นกัน ปีก่อนเนี่ยเขาพาทีมจบอันดับแบบเหนือความคาดหมายเลยเพราะทีมลำบากมากซื้อใครก็ไม่ได้เสียอาซาอีกเชลซีต้องพึ่งนักเตะอายุน้อยหลายคนซึ่งสำหรับผมแล้วจุดเด่นของแลมคือกล้าให้โอกาสดาวรุ่งแล้วก็จบอันดับสี่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล แบบเหลือเชื่อปีนี้ความคาดหวังมันแตกต่างออกไปเชลซีซื้อเยอะมากความกดดันก็มากขึ้นแน่นอนเป้าหมายคือต้องพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้แต่ถ้ามองจากภาพรวมจนถึงตอนนี้เชียเรอร์บอกว่า แลมพาร์ดเริ่มต้นได้แข็งแกร่งและไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับฝีมือของเขาในฐานะผู้จัดการทีมเรียกว่าออกมาชมแลมพาร์ดกันแบบเต็มที่เลยนะครับ จากของอลันเชียเรอร์ครับไปดูรอยคีนกันหน่อยนะเอาความเห็นเชิงบวกกันก่อนรอยคีนพูดถึงเมสันเมาท์ได้ดีทีเดียวครับรอยคีนบอกว่าผมเนี่ยชอบเด็กแบบเมสันเมาท์มากๆเลยคือเขาทุ่มเทให้กับทีมของตัวเองสูงมากเมาท์เนี่ยมักจะพัฒนาตัวเองไปอีกระดับเสมอเขาพัฒนาเรื่องยิงประตูเรื่องแอสซิสต์มองเห็นช่องผ่านบอลผมชอบทุกสิ่งเกี่ยวกับเขา โอเคแหละอาจจะมีคนวิจารณ์เมสันเมาท์เยอะมากในโซเชียลมีเดียแต่รอยคีนบอกว่าผมโชคดีจริงๆที่ผมไม่ได้ตามโซเชียลเลยขอบคุณพระเจ้าผมพูดได้แค่ว่าโซเชียลจะพูดยังไงปล่อยไปผมไม่สนผมสนแค่ว่าผมเนี่ยชอบไอ้เด็กคนนี้จริงๆนะครับรอยคีนเน้นไปที่ความทุ่มเทซึ่งผมว่าพวกตำนานมิดฟิลด์ของพรีเมียร์ลีกหลายๆคนนะครับทั้งรอยคีนหรืออาจตำนานของลิเวอร์พูลอย่างแกรมซูเนตพวกนี้เป็นสาย hard man มาก่อนเล่นหนักชอบความดุดันชอบความทุ่มเทผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใจครับที่พวกตำนานเหล่านี้เขาจะชื่นชอบนักเตะที่ขยันเป็นพิเศษอย่างเมสันเมาท์เพราะฉะนั้นผมว่าผมก็เข้าใจมุมของกูรูเหมือนกันที่ว่าทำไมหลายๆคนออกมาชมเมสันเมาท์เยอะเป็นพิเศษเพราะมันขยันจริงๆครับมันวิ่งไม่หยุดครับเกมรับช่วย pressing เกมรุกอาจจะมีหัวในการ create บอลไม่ได้บ่อยแต่มันใช้ความขยันความตั้งใจเข้ามาช่วยและอายุยังน้อยอยู่สามารถปั้นได้อีกยาวๆนะครับเมสันเมาท์นะครับ นักเตะแบบเนี้ยกูรูแบบรอยคีนแบบแกรมซูเนตชอบแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นนักเตะอย่างปอป็อกบาที่เทคนิคล้ำเลิศแต่บางทีชอบม้วนอะไรลักษณะแบบนี้พวกรอยคีนแกรมซูเนตไม่ค่อยชอบครับบางทีชอบออกมาบ่นนะครับก็แล้วแต่ความเห็นของแต่ละคนด้วยนะครับอันนี้คือความเห็นเชิงบวกที่รอยคีนชื่นชมเมสันเมาท์ไปว่าทุ่มเทมากๆทีนี้ครับมาดูตำนานของเราเองนะครับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงนะครับตำหนิแทมมี่เอบราแฮมจากฟอร์มนัดล่าสุด จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงบอกว่าสำหรับผมแล้วแทมมี่ต้องทำให้ดีกว่านี้รีสเจมเนี่ยนัดเจอสเปอร์เนี่ยรีสเจมพยายาม cross บอลสุดความสามารถแล้วรีสเจมคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ถ้าคนรับบอลไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม นี่คือช่วงเวลาที่แทมมี่ต้องก้าวไปอีกระดับนะเขามีโอกาสถึงสามครั้งเขาต้องปรับปรุงตัวเองผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ดูคลิปตัวเองหลังจบเกมบ้างไหมแต่คุณต้องก้าวไปอีกขั้นเขาควรทำได้ดีกว่านี้ในนัดที่สำคัญเขาต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าผมตามความเห็นของจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงมานานและผมว่าเขารักเชลซีนะครับยังไงซะถ้าเขาวิจารณ์ถ้าเขาตำหนิเขาตำหนิจากความเป็นห่วงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการที่ตำนานออกมาพูดถึงเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แทมมี่ต้องฟังนะครับยังไงฮัสเซลเบงไม่มีทางมาอคติใส่เชลซีใส่นักเตะเชลซีแน่นอนเพราะเขาเป็นตำนานสโมสร เรื่องนี้แทมมี่ต้องฟังจริงๆนะครับว่าเฮ้ยที่ผ่านมาแทมมี่เล่นได้ดีนะมีหลายๆนัดที่เล่นได้ดีในซีซั่นนี้ผมว่าเล่นดีๆกว่าปีที่แล้วเยอะพอสมควรด้วยแต่ผมโคตรเห็นด้วยกับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงที่ว่า นัดสำคัญแทมมี่ชอบตกม้าตายครับ นัดอย่างเช่นปีก่อนเนี่ยอาจจะมียิงอาร์เซนอลได้แต่นัดเจอลิเวอร์พูลหลุดเดี่ยวโดยอาริซงยิงไม่เข้านะครับที่หลุดเดี่ยวไปโล่งๆครับยิงไม่เข้า ซึ่งผมคิดว่า นัดสำคัญสำคัญเนี่ยบางทีเกมสูสีกันแบบนี้กองหน้าถ้ามีโอกาสต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ซึ่งเหมือนที่ฮัสเซลเบงบอกเลยครับว่าแทมมี่ต้องพยายามพัฒนาไปอีกระดับแต่ ผมมาเห็นด้วยกับจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงที่บอกว่าแทมมี่ต้องพัฒนานะแต่ผมก็รู้สึกเช่นกันว่าเราก็ต้องให้เวลาแทมมี่เหมือนกันเพราะว่าอายุเขาเพิ่งยี่สิบสอง ยี่สิบสามเองยังอยู่ในเกณฑ์ดาวรุ่งอยู่เลยผมไม่อยากให้อายุแค่นี้แล้วก็ไปตัดเพราะว่าไอ้นี่เกรดไม่ถึงขายออกไปเดี๋ยวอนาคตจะกลับมาเสียดายแบบโรเมลูลูกากูกันอีกนะครับเพราะลูกากูไปอยู่กับอินเตอร์ก็ยิงกระจุยกระจายเลยเพราะฉะนั้นผมว่าเล่นไม่ดีตอนนี้ใช่ไหมใช่แต่ถ้าดูองค์รวมทั้งซีซั่นก็มีหลายนัดที่เขาเล่นได้ดีถูกไหมครับผมพูดมาเสมอว่าเชฟฟิลด์เขายิงได้นิวคาสเซิลเขาก็ยิงได้เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นได้ดีและแลมพาร์ดก็ให้โอกาสลงเป็นตัวจริงนะครับแต่ตอนนี้เขาเล่นไม่ดีก็แค่ต้องกลับไปเป็นสำรองลองให้โอกาสคนอื่นบ้างให้ชิรูลงตัวจริงบ้างหรือเอาติโมไวเนอร์มายิงกองหน้าและส่งคริสเตียนพูลิซิชลงเป็นปีกซ้ายนะครับแทมมี่ก็มีหน้าที่แค่คุณต้องซ้อมต่อไปตอนนี้ที่ผ่านมาคุณมีโอกาสคุณคว้าเกือบจะได้แต่ถ้าเกิดคุณปล่อยหลุดลอยไปคุณก็แค่ต้องแข่งขันแล้วก็คว้าโอกาสกลับมาให้ได้อีกครั้งนะครับผมเชื่อว่าแลมพาร์ดแฟร์พอที่จะเลือกนักเตะจากผลงานจริงๆเพราะปีก่อนช่วงครึ่งฤดูกาลหลังก็ให้โอกาสชิรูและชิรูก็เล่นดีและผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้ ชิรูหรือติโมไวเนอร์จะได้เล่นเป็นกองหน้าตรงกลางมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนแทมมี่ถึงจะเล่นไม่ดีแต่ก็ยังสนับสนุนน้องต่อไปนะครับ ไปดูบทสัมภาษณ์ของฮาคิมซีเยคกันบ้างดีกว่านะครับฮาคิมซีเยคเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับซีเยคบอกว่าแน่นอนว่าเราต้องมีความเชื่อเรื่องนั้นเสมอมันเริ่มจากความเชื่อแล้วก็ซ้อมหนักขึ้นในทุกวันเรากำลังทำงานของเราและเชื่อว่าเมื่อจบฤดูกาลเราจะได้เห็นผลลัพธ์ของความพยายาม ซีเยคบอกว่าการได้เรียนรู้จากอดีตนักเตะของเชลซีเขามีการดูคลิปอาซาพวกนี้ด้วยนะครับทำให้ผมเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็มีการพูดถึงนักเตะเพื่อนร่วมทีมปัจจุบันอย่างแวร์เนอร์ฮาแวร์ตซ์พูลิซิชด้วยเช่นกัน ซีเยคบอกว่าเราต้องพยายามแข่งกับตัวเองเราต้องพยายามพัฒนาไปอีกขั้นเพื่อโอกาสลงสนามการแข่งขันเหล่านี้มันดีสำหรับผู้เล่นทุกคนเลยตอนนี้ผมกำลังมีความสุขมากๆผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านและรู้ตัวเองว่าทำอะไรได้บ้างเวลาลงไปในสนามผมเชื่อในความนิ่งของตัวเองถ้าเรานิ่งและสงบเพียงพอทุกอย่างจะตามมาดีเองนะครับ จากนั้นครับไปดูเรื่องของ mentality ครับเรื่องของทัศนคติเรื่องของสภาพจิตใจนะครับอันนี้สื่อไม่ได้รายงานแต่เป็นเว็บไซต์ตรีบูน่านะครับที่รวบรวมข่าวสารของหลายๆทีมเนี่ยเขาเทียบ mentality ของนักเตะสเปอร์กับเชลซีครับคืออันนี้ไม่ดราม่านะเพราะผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับแต่เป็นสื่อเขาหยิบมาเล่น เซคิโอเรกิลอนครับแบ็กซ้ายนะครับหลังจากที่แบ่งแต้มที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้โพสต์ทวิตเตอร์บอกว่าเมื่อเสมอที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ยิ้มยิ้มแฉ่งเลยนะครับสำหรับเซคิโอเรกิลอน ส่วนของเตียโกซิวาครับเตียโกซิวารู้สึกว่า ผลเสมอมันไม่น่าพอใจนะซิวาบอกผลเสมอเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราหวังแต่เราก็มีแต้มตอนนี้ถึงเวลาพักผ่อนเล็กน้อยและกำลังรอคอยที่จะลงเล่น ยู ซี แอล ในวันพุธต่อไป เขาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าสเปอร์พอใจแค่หนึ่งแต้มนะครับสเปอร์พอใจกับการได้หนึ่งแต้มแต่เหมือนของฝั่งเชลซีได้หนึ่งแต้มไม่ใช่เรื่องน่าพอใจอันนี้คือ mentality ที่มันแตกต่างกันที่ทางเว็บไซต์ตรีบูน่าเขายกมานะครับ อัปเดตอาการบาดเจ็บของเบนชิเวลกันหน่อยครับ เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะครับนัดล่าสุดเหมือนข้อเท้าจะพลิก แต่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้มีอะไรทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ผมไม่ได้เจ็บใดๆแล้ว แล้วก็กำลังมองไปถึงการฟื้นฟูร่างกาย หวังว่าจะได้ลงเล่นอีกครั้งในกลางสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ได้เจ็บนะครับ confirm นะ ส่วนผลจับสลากฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบสามนะครับเชลซีนะครับก็จับสลากไปเจอกับทีมมอร์แคมนะครับก็เป็นทีมจากลีกทูเตะวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยก็เป็นโอกาสของดาวรุ่งที่จะได้ลงเล่นนะครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวของตำนานเชลซีครับรามิเรสครับ มีรายงานจาก โก ดอท คอม บอกว่ารามิเรสอดีตแข้งเชลซีในวัย สามสิบสาม ปีกำลังพิจารณาที่จะแขวนสตั๊ดนะครับรามิเรสได้ประกาศลงโซเชียลนะครับว่าเขาได้ยกเลิกสัญญากับพาลเมรัสทีมในบราซิลไปแล้วนะครับแม้ว่าสัญญาจะเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสาม ให้เหตุผลเรื่องของแรงจูงใจส่วนตัวสื่อบอกว่าทีมในศึกเจลีกญี่ปุ่นเนี่ยสนใจคว้าตัวรามิเรสมากๆแต่มีแนวโน้มว่านักเตะเลือกที่จะ retire มากกว่านะครับก็วัย สามสิบสาม ปีถ้า retire ตอนนี้ถามว่าเร็วไหมถ้ามองว่าเร็วก็เร็วแต่ผมเข้าใจนะเพราะว่า รามิเรสเป็นนักเตะใช้พละกำลังเยอะเลยครับเพราะวิ่งเยอะ speed ต้นจัดจ้านตอนอยู่เชลซีมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จในปี สองพันสิบสอง นะครับที่เราเป็นแชมป์ยุโรปนะครับที่โอ้โหตัดเจอบาร์ซ่าชิปข้ามหัววิกตอร์บอลเดสไปอย่างงามนะครับก็ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงก็ผมว่าแฟนเชลซีก็ติดตามนายไปตลอดนะครับสำหรับรามิเรสตอนมาเมืองไทยนี่กวนมากเลยนะครับผมเจอรามิเรสบอกโอ้โหรามิเรสประตูที่คุณยิงบาร์ซ่าเนี่ยยอดเยี่ยมมากรามิเรสก็ทำหน้าอย่างเงี้ย ทำหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็หันไปมองเพื่อนข้างๆทำหน้าอย่างเงี้ยรามิเรสนะครับอย่างฮาตอนมาเมืองไทยนะครับก็ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะแขวนสตั๊ดจริงๆหรือเปล่านะครับก่อนจากไปนะครับก็ฝากแฟนเชลซีอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องของผลงานของผมกับ Official Chelsea ไปติดตามกันด้วยนะครับขอร้องนะครับไปดูกันเยอะๆนะครับช่วยผลักดันยอดวิวนะครับถ้าเกิดยอดดีเขาจะได้ต่อสัญญากับผมยาวๆ รวมไปถึงสปอนเซอร์นะครับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับสรรพคุณตามนี้เลยนะครับแล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นี้หรือ Facebook Fanpage ก็ได้ถ้าซื้อผ่าน Facebook บอกไปเลยนะครับว่ามาจากช่องของ Peter Boat นะครับช่วงนี้ผมปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย